สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO CHANNEL วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องถึงคิวรักเกียบล็อกเกอร์ในตอนที่ 10-12 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ เมื่อพระเอกโทรมาเธอก็ลุกขึ้นออกไปคุยข้างนอกทำให้นางเอกสงสัยอยู่คนเดียว พระเอกโทรหาน่านกงหลิวเพราะต้องการถามว่านางเอกทำงานที่แผนกเป็นยังไงบ้าง ถ้าเธอทำผิดพลาดตรงไหนก็ให้อภัยเธอนะ แต่เธอก็โกหกพระเอกว่านางเอกทำงานไม่เรียบร้อยและเสร็จไม่ตรงเวลา ทั้งที่จริงแล้วเธอทำงานดีมาก แต่พระเอกก็ขอแค่ให้เธอช่วยดูแลนางเอกและให้โอกาสนางเอกหน่อย เพราะเธอยังใหม่อยู่ เธอเดินกลับเข้ามานางเอกก็ส่งงานให้เธอลองดู เธอเลยให้นางเอกส่งงานให้ เดี๋ยวเธอจะแก้ต่อเอง ตอนนี้เลิกงานได้แล้ว มีคนโทรมากำชับฉันเป็นพิเศษ แล้วเธอก็แย่งงานจากนางเอกไป พระเอกส่งข้อความบอกนางเอกว่าเขารอเธออยู่ที่ลานจอดรถทำเอานางเอกยิ้มออกมา นางเอกถามทำไมคุณถึงรู้ว่าฉันทำโอทีอยู่ เป็นเพราะเขาโทรหาน่านกงหลิว นางเอกก็คิดพูดถึงฉันหรือเปล่านะจนพระเอกถามว่าคิดอะไรอยู่ เธอเลยพูดเรื่องงานน่ะ พระเอกชมที่นางเอกตั้งใจทำงาน และแล้วก็มาถึงการประชุมเลือกแพ็กเกจบริษัท งานที่นางเอกออกแบบน่านกงหลิวก็เคลมว่าเป็นฝีมือของเธอ และแรงบันดาลใจก็มาจากเธอ เธอตั้งใจทำมันมาทั้งที่จริงแล้วนางเอกเป็นคนออกแบบทำเอานางเอกมองด้วยความโกรธ ประชุมเสร็จนางเอกก็ถามว่าทำไมเธอถึงไม่บอกในที่ประชุม ว่านางเอกเป็นคนออกแบบ เธอก็ตอบแหละว่าถ้าพูดชื่อเธอคนเดียวมันก็ไม่ยุติธรรมกับทีม เพราะเธอก็อยู่แก้งานจนดึกเหมือนกัน เมื่อเธอเห็นพระเอกเดินมาก็แกล้งพูดใส่ร้ายนางเอกจนพระเอกเข้าใจนางเอกผิดคิดว่าเธอเอาเรื่องส่วนตัวมาคุยในที่ทำงานทำเอาน่านกงหลิวสะใจนางเอกออกมาด้วยความหงุดหงิดพระเอกที่ไม่ฟังเธอพูด เอาแต่เชื่อเยนันเอาอะไรมาคิดว่าฉันออกแบบไม่ได้ แล้วพี่สาวนางเอกก็โทรมาให้นางเอกทำทุกอย่างให้ผ่านไปได้ เธอจะดูแลแม่ให้เป็นอย่างดี ด้านคุณฟูก็ตามหานางเอกอยู่ เพราะเขาเห็นเธอหงุดหงิดออกจากบริษัท เมื่อเจอนางเอกก็รีบมานั่งด้วย ถ้ามีเรื่องทุกข์ใจอะไร ก็บอกผมได้เสมอนะ เขาเลยตัดสินใจพานางเอกไปที่สนุกสนุกในขณะที่น่านกงหลิวเอางานมาให้พระเอกดู เลขาก็เข้ามาบอกว่านางเอกออกไปกินข้าวกับคุณฟู พระเอกก็เก๊กแค่ตอบว่าฉันรู้แล้วเยนี่ก็ใส่ไฟได้ยินมาว่าเธอกับคุณฟูสนิทกันมานางเอกกับคุณฟูพวกเขามาเล่นเกมแก้เครียดด้วยกัน และเข้าขากันเป็นอย่างดีนางเอกคิดถึงพระเอกแล้วระบายความโมโหออกมายังเต็มกำลังด้านเลขาก็มาหาเพื่อนนางเอกโดยใช้ความทุกข์ใจของนางเอกเป็นข้ออ้าง ให้เพื่อนอยากรู้และยอมมาเจอเขา พอพระเอกทำงานเสร็จก็เริ่มคิดถึงนางเอกที่เธอไปกับคุณฟูแถมโทรไปนางเอกก็ไม่รับสายอีกทำให้เขาอารมณ์ขึ้นนางเอกหลังจากระบายอารมณ์เสร็จเธอก็รู้สึกดีขึ้นและขอบคุณคุณฟูนางเอกเห็นพระเอกโทรมาเยอะแยะก็รีบโทรหาเขา แต่ด้านพระเอกนั่นกงหลิวก็กำลังเอาเอกสารมาให้เขาเซ็น พระเอกเลยให้เธอกลับบ้านบริษัทไม่สนับสนุนให้ทำโอทีแต่เธอก็ชวนเขาไปทานข้าวที่ร้านอาหาร อ้างว่าเป็นการหาแรงบันดาลใจ แต่พระเอกก็ปฏิเสธ เมื่อนางเอกโทรมาหาเขา เขาก็รีบรับสายและถามนางเอกว่าทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์ นางเอกก็ตอบว่าเธอแค่ยุ่ง แต่พระเอกขอให้พูดความจริง เธอก็บอกว่าก็พูดความจริงอยู่นี่ไง คุณฟูเลยเข้ามาถามนางเอกว่าจะให้เขาช่วยอธิบายไหม พระเอกได้ยินเสียงเขาก็รีบถามทันทีว่าอยู่ที่ไหน เขาจะไปรับเดี๋ยวนี้ นางเอกตอบฉันก็มีเรื่องส่วนตัวเหมือนกัน ประธานบริษัทไม่ควรมายุ่ง แล้วก็วางสายไปทำเอาพระเอกเคืองจึงตกลงไปร้านอาหารกับน่านกงหลิวส่วนนางเอกก็ตกลงไปกินอาหารกับคุณฟูเยนี่ก็ฉลาดรีบโทรแนะนำร้านอาหารคุณฟู และแกล้งเป็นคนดี นางเอกอารมณ์ไม่ดีอยู่ควรได้ทานอาหารอร่อยๆ และนางเอกก็พาคุณฟูมาเลี้ยงอาหารแบบจัดเต็มเพราะโมโหมาก แล้วนางเอกก็เห็นพระเอกมากินข้าวกับน่านกงหลิวทำให้เธอมองเขาตาขวาง และพวกเขาก็มองตากันอย่างดุเดือด แต่คนที่สะใจที่สุดก็คือน่านกงหลิว คุณฟู่ถามนางเอกจะสั่งอะไรอีกไหม นางเอกก็ตอบสั่งค่ะ แล้วเธอก็สั่งอาหารเยอะมาก แกล้งสั่งทุกอย่างเป็นเลขคี่ทั้งหมดเพราะรู้ว่าพระเอกไม่ชอบ พอเขาย้ายมานั่งโต๊ะเดียวกัน นางเอกมองพระเอกตาขวาง เธอสั่งสเต็กมา3จานทำเอาพระเอกเห็นแล้วหงุดหงิด คุณฟู่เห็นนางเอกตัดสเต็กไม่ได้ก็ถามให้ผมช่วยไหม นางเอกก็ยิ้มได้สิคะทำเอาพระเอกหัวร้อน แล้วน่านกงหลิวก็ตัดสเต็กเป็น2ชิ้นแล้วส่งให้พระเอก พระเอกก็รีบขอบคุณเธอนางเอกจิ้มสเต็กของเธอ ฉันยกให้คุณเหมือนกัน ค่อยๆกินไปนะแล้วลุกออกไปด้วยความโมโห พระเอกก็รีบตามไปง้อ พระเอกมาจับมือนางเอก เธอก็กัดมือเขา จะตามมาทำไม มีแค่เพื่อนเก่าก็พอแล้วนี่ พระเอกขอร้องนางเอก คุณอย่าเอาแต่ใจแบบนี้ได้ไหม นางเอกก็ยังไม่หยุด มาถึงวันนี้คุณก็เผยความในใจออกมาแล้วใช่ไหม ในใจคุณฉันเป็นคนที่ไม่รู้ความเอาแต่ใจ พระเอกจ้องหน้าเธอ คุณอย่ามาบิดเบือนความหมายของผม นางเอกย้อนก็คุณอยู่กับน่านกงหลิว ฉันเห็นกับตา พระเอกเอาบ้าง เธอก็อยู่กับนายฟู่นั่นเหมือนกัน นางเอกพูดฉันอธิบายกับคุณไปหลายรอบแล้ว คุณฟู่เขาเป็นแค่เพื่อนเก่าของฉัน พระเอกก็งอน น่านกงหลิวนั้นก็เป็นแค่เพื่อนเก่าของผมเหมือนกัน ทำเอานางเอกโกรธแล้วเดินออกไป พระเอกพูดกลับมานี่ นางเอกก็เดินกลับมาอย่างว่าง่าย และเตะขาเขา คุณฟู่ถามน่านกงหลิวทำไมเธอต้องทำแบบนี้ด้วย เธอเลยบอกคุณฟู่ว่าก็พยายามช่วยเราสองคนอยู่ไง นายชอบนางเอกไม่ใช่หรอ แต่คุณฟู่ก็ตอบว่ามันไม่สำคัญ การที่เธอชอบพระเอกแล้วเล่นงานนางเอกมันดูไม่แฟร์ทำไมไม่ลองปล่อยวางดูบ้าง จะไม่เปิดรับคนใหม่ๆ ความรักใหม่ๆเลยหรอ เธอตอบเพราะว่าไม่ว่าเธอจะจากไปนานแค่ไหนในใจของพระเอกต้องมีเธออยู่แน่นอน ในอดีตฉันไม่มีสิทธิ์ยืนตรงหน้าเขา ตอนนี้ฉันชุบตัวกลับมาแล้ว พยายามทำทุกอย่าง ทำไมฉันต้องมองดูให้เขาไปรักคนอื่น เธอยืนยันจะแย่งพระเอกกลับมาให้ได้ส่วนเลขาก็ยังตามจีบเพื่อนนางเอกคอยขับรถเป็นเพื่อนขณะที่เธอทำงานจนเพื่อนรู้สึกใจอ่อนและยอมไปดูหนังกับเลขาทำเอาเขาตื่นเต้นรีบกุมมือเธอเดินไป พระเอกกลับมาที่บ้านนางเอกก็ยังโกรธไม่ยอมให้เขาเข้าห้อง พระเอกพูดคุณไม่เปิดประตูแล้วผมจะอธิบายกับคุณยังไง อย่างน้อยคุณก็เอาชุดให้ผมหน่อยนางเอกก็รีบปาชุดนอนให้ทันทีทำเอาพระเอกไปไม่เป็นยาเห็นก็บอกพระเอกแกสมควรโดนแล้วนางเอกก็ยังแค้นฝังหุ่นรอพี่สาวพาแม่กลับมาก่อนเถอะฉันจะไม่มาเจอคุณอีกพระเอกโทรปรึกษาเลขาว่าเวลาผู้หญิงโกรธควรจะทำยังไงดีเขาเลยแนะนำให้พระเอกคิดดีๆไปพูดยั่วโมโหจุดไหนแค่ขอโทษรับผิดและขอยกโทษให้พระเอกพูดเรื่องอะไรต้องทำแบบนั้นเลขาเลยแนะนำเวลาทะเลาะกันผู้ชายผิดเสมอพระเอกเลยส่งข้อความถามนางเอกในฐานะแฟนคลับว่าตอนนี้เธอนอนหรือยังนางเอกก็ตอบกลับนอนไม่หลับวันนี้อารมณ์ไม่ดีพระเอกเนียนถามคุณมีอะไรระบายให้ผมฟังได้นะนางเอกเลยถามเขาคุณเคยเจอคนที่คิดว่าตัวเองถูกเสมอไหมเผด็จการไม่มีเหตุผลทำเอาพระเอกหัวร้อนนี่มันจะเกินไปแล้วนะพระเอกถามต่อคุณเกลียดเขาขนาดนั้นเลยหรอเขาเป็นอะไรกับคุณนางเอกพิมพ์ไปเจ้านี่พระเอกเลยถามต่อวันนี้คุณอารมณ์ไม่ดีเพราะคนคนนี้หรอนางเอกก็พิมพ์ยาวเป็นหางวาวเขาเป็นคนน่ารังเกียจไม่เคยจะเชื่อฉันเลยเชื่อแต่คนอื่นนะโมโหชะมัดพระเอกพิมพ์ต่อว่าเขาทำเกินไปจริงๆแต่บางทีคงไม่ได้ตั้งใจหรอกมั้งเขาอาจยังไม่เข้าใจคุณเท่าไหร่นางเอกก็เถียงไม่ใช่สักหน่อยตอนบ่ายเพื่อนฉันทำให้ฉันอารมณ์ดีแล้วแท้ๆมาตอนเย็นถูกเขาทำพังหมดพระเอกได้ทีก็ถามเพื่อนหรอเพื่อนแบบไหนคงไม่ใช่ว่าเป็นคนพิเศษกับคุณมากหรอกนะทำเอานางเอกสงสัยทำไมเขาโฟกัสแปลกๆแต่ก็ตอบไปว่าเป็นแค่เพื่อนธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษหรอกทำเอาพระเอกยิ้มกรุ้มกริ่มฉันก็ว่าแล้วต้องเป็นเพื่อนธรรมดาวันต่อมาที่บริษัทก็เมากันว่าเมื่อวานนั่นกงหลิวไปทานข้าวกับพระเอกคงมี something แน่ๆแต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนตั้งใจให้พนักงานเห็นแล้วเธอก็ present งานให้พระเอกฟังพระเอกแจ้งกับพนักงานทุกคนต่อไปนี้เขาจะแบ่งโครงสร้างและหน้าที่ของทีมวิจัยและพัฒนาให้ชัดเจนทุกคนจะได้รับสิทธิประโยชน์อย่างยุติธรรมดูจากผลงานเท่าที่ผมรู้มาไอเดียหลักนี้มาจากนั้นกงหลิวยิ้มหน้าบานรอแต่พระเอกกลับพูดมาจากนางเอกทำเอาเธอหน้าหงอยนางเอกมีเวลาสั้นๆที่ทำงานนี้ทีมของคุณทำได้ดีมากจริงๆประชุมเสร็จเลยค่ะก็ถามพระเอกเกิดอะไรขึ้นปกติเขาไม่เคยเข้าข้างใครมาก่อนพระเอกก็อ้างก็แค่ทำงานตามปกติเพื่อบริษัทนานกงเหลียวหลังจากถูกหักหน้าก็โมโหมากเธอสงสัยพระเอกคิดจะทำอะไรกันแน่เธอเลยวางแผนแกล้งยื่นจดหมายลาออกและพกยาซึมเศร้าไว้ในกระเป๋าตอนเข้ามาหาพระเอกฉันไม่เคยลืมช่วงเวลาที่ผ่านมาของเราพระเอกพูดที่นี่คือบริษัทผมไม่อยากคุยเรื่องอื่นนอกเหนือจากงานถ้าคุณจะคุยเรื่องส่วนตัวก็เชิญออกไปเธอเลยยื่นจดหมายลาออกในฐานะหัวหน้าทีมเธอทำงานบกพร่องขนาดนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ยืนต่อหน้าคุณและพนักงานก็มองกันว่านานกงหลิวยื่นจดหมายลาออกเพราะถูกพระเอกหักหน้าสงสัยนางเอกมีความสัมพันธ์พิเศษกับพระเอกนางเอกได้ยินพวกเขาก็รีบออกไป ทำไมถึงไม่จบไม่สิ้นสักที ในเมื่อยายนั้นมาฮุบเอาผลงานของเธอไปแท้ๆ กลับมาโทษเธออีก พระเอกพูดกับนั่นกงหลิวในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้า คุณไม่ควรปกปิดความสามารถของลูกทีมและความพยายามของเธอ เธอเลยบอกว่าเธอรู้สึกผิดเลยขอลาออก พระเอกก็ตกลงและเซ็นให้เธอทำเอาเธอเคืองทำไมรีบร้อนขนาดนั้น พระเอกพูดก็คุณเป็นคนขอยื่นเอง แต่เธอก็พูดฉันรู้ว่าฉันทำผิดกับคุณ ตอนนั้นฉันไม่ควรทิ้งคุณไป ไม่งั้นคนที่อยู่ข้างกายคุณตอนนี้คงเป็นฉัน คงไม่มีนางเอก พระเอกขอให้เธอพอได้แล้ว แล้วไล่เธอออกไป เธอก็แกล้งเป็นลม แล้วควักยาออกมา ฉันตายตายไปได้ก็ดี พระเอกเห็นยาก็รู้สึกว่าเป็นยาของแผนกจิตเวชยายนี่ก็เล่นละครบีบน้ำตา จริงๆแล้วหลายปีมานี้อาการของฉันไม่ดีขึ้นเลย ฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับ ขับถ่ายไม่เป็นเวลา หมอบอกว่าฉันเป็นโรคซึมเศร้าทำให้พระเอกสงสารเธอจึงประคองเธอไว้ เลขากลัวนางเอกเข้ามาเห็นจึงรีบห้าม แต่ก็ไม่ทันแล้วนางเอกเห็นก็รีบออกไปทาลิปสติกสีแดงเพลิง เธอเข้าไปเรียกพระเอก และดึงเนคไทเขาเข้ามาหาตัวเธอ จากนั้นก็บรรจงจูบพระเอกด้วยลิปสติกสีแดงเพลิงที่เธอเลือกมาเป็นพิเศษ เอาให้เยนั้นดิ้นตายไปเลย พวกเขาจูบกันอย่างดูดดื่มท่ามกลางความร้อนรนของนั่นกงหลิว เลขาเห็นพวกเขาจูบกันก็ถ่ายรูปไว้ แต่หลังจากที่นางเอกจูบพระเอกเสร็จ เธอก็โกรธเขาเป็นฟืนเป็นไฟ พระเอกวิ่งตามมาง้อนี่คุณจะไปแบบนี้หรอ นางเอกถามทำไมล่ะ จูบประธานบริษัทต้องจ่ายเงินด้วยหรอ พระเอกพูดในเมื่อคุณรู้ว่าเมื่อกี้ทำอะไรลงไปจะไม่อธิบายหน่อยหรอ นางเอกพูดมีอะไรให้อธิบาย จูบแล้วก็คือจูบ ฉันจะจูบให้เยนั้นดูนั่นแหละ แสดงสิทธิ์ให้ดูจะทำไมหรอ พระเอกอมยิ้มแสดงสิทธิ์หรอ ใครสอนคุณกัน นางเอกก็ตอบยังใส่ซื่อคุณย่าทำเอาพระเอกหัวเราะ นางเอกก็ถามว่าหัวเราะอะไร พระเอกปฏิเสธ เขาแค่คิดไม่ถึงว่าคุณจะเชื่อฟังคุณย่าขนาดนี้ แต่ที่คุณทำที่บริษัทก็ไม่ค่อยเหมาะสมจริงๆ นางเอกก็งอนงั้นที่คุณทำกับน่านกงหลินเหมาะสมแล้วงั้นหรอ พวกคุณกอดกันแล้ว ฉันกับเลขาก็เห็น พระเอกอธิบาย ผมแค่พยายามพยุงเธอเท่านั้น แต่นั่นก็ไม่สำคัญ ที่สำคัญคุณจะงัดข้อกับเธอแบบนี้หรอ นางเอกโมโห นี่คุณมีปัญหาทางสมองหรือเปล่า เธอเป็นคนหาเรื่องฉันตลอดชัดๆ ฉันจะไปกล้าแสดงอำนาจกับเธอได้ยังไง พระเอกถามทำไม2 วันมานี้คุณดูโมโหจัง ผมจะคุยกับคุณเรื่องนี้ คุณทำไม่ถูกจริงๆ นางเอกให้เขาพูดอีกครั้ง พระเอกอธิบาย คุณเข้าไปอยู่ในทีมของเธอ ต่อให้ชิ้นงานเป็นแรงบันดาลใจของคุณคนเดียว แต่ก็เป็นผลงานของทั้งทีมเหมือนกัน และเรื่องส่วนตัวของคุณก็จะไปทะเลาะกับเขาที่ประชุมไม่ได้ นี่เป็นการไม่เคารพหัวหน้า ผมทำเพื่อคุณจริงๆนะ ผมหวังว่าคุณจะได้เรียนรู้จากเธอมากขึ้น คุณอย่าใช้อารมณ์ในการทำงาน แล้วก็อย่าเห็นเธอเป็นศัตรูในชีวิต นางเอกย้อนพระเอกคำพูดพวกนี้รบกวนคุณเก็บไว้พูดกับนั้นกงหลิวเถอะค่ะ พลังงานเล็กๆอย่างฉันไม่คู่ควร แล้วเธอก็จากไปด้วยความโมโห กลับบ้านมาเธอก็ยังโมโหไม่เลิก ไม่ยอมแม้กระทั่งจะเจอหน้าพระเอก เธอนั่งงอคอหักตลอดทุกที่ทุกเวลายังกับปลาทูแม่กอง แต่พอไม่เห็นพระเอกเข้ามานอนบนเตียงก็แปลกใจ ทำไมเขาไม่ยอมเข้ามานอนกับเธอ เพื่อนนางเอกเมื่อเห็นรูปที่นางเอกจูบกับพระเอกก็รีบไปที่บริษัท แต่เลขากลัวเธอรู้ว่าตอนนี้พวกเขาทะเลาะกัน ก็เลยแกล้งป่วยให้เธอสนใจเขาแทน เธอเลยขับรถให้เขาเลขากลัวเธอเหนื่อยเลยจะขับรถเอง แต่เธอก็ไม่ยอม เขาเลยจัดการอุ้มเธอด้วยความห่วงใยเมื่อใบหน้าของพวกเขาสัมผัสกัน ก็ทำให้เธอเกิดอาการคลั่งรักไม่เบา จนเธออยากลองคบกับเลขาดู แต่เธอก็กลับเห็นข้อความจากคลินิกเรื่องอาการกลัวความใกล้ชิดของเขาทำให้เธอโกรธที่เขาตามจีบเธอเพราะเหตุผลนี้ หลังเลิกงานพระเอกก็มายืนเฝ้ามองนางเอกอย่างห่วงใยทำให้น่านกงหลิวมองด้วยความอิจฉาจึงมาดื่มเหล้ากับคุณฟู เธอบอกกับเขาว่าเธอจะแย่งพระเอกกลับมาให้ได้ เธอต้องได้ยืนอยู่ข้างกายพระเอก คุณฟูพยายามห้ามเธอก็ไม่ฟัง วันต่อมาน่านกงหลิวก็มาทำงาน เธอ present การเปิดตัวสินค้าได้อย่างน่าสนใจ จนพระเอกชมว่าไอเดียนี้ไม่เลวนะ เธอพูดไอเดียนี้ได้มาจากตอนที่เธอเรียนมหาวิทยาลัย ตอนที่เธอนัดดูพระจันทร์กับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งคนที่เธอพูดถึงก็คือพระเอกทำให้นางเอกสังเกตเห็นถึงความผิดปกติระหว่างพวกเขาสองคนพอพระเอกดูแปลกๆไปทำให้นางเอกงอนเพิ่มเข้าไปอีก แล้วนั้นกงหลินก็เอางานมาส่งให้พระเอกแถมยังนัดพระเอกคุยงานคืนนี้อีกด้วย เพราะวันนี้เป็นวันที่เห็น supermoon ได้ชัดเจนที่สุด คุณจะได้ช่วยฉันทำงานเพราะโปรเจกต์นี้เร่งรีบมาก แล้วเพื่อนก็โทรหานางเอกให้เธอรีบไปหา จริงๆเลขาให้เพื่อนนางเอกทำเพราะพระเอกต้องการง้อนางเอกจึงให้เลขาช่วย แต่ตอนนี้เลขาเองก็แทบเอาตัวไม่รอดเพราะเธอก็ยังงอนเขาอยู่ นางเอกมาถึงที่ก็รีบโทรหาเพื่อนแต่ก็ติดต่อไม่ได้ แล้วก็มีไฟรูปหัวใจเต็มไปหมดทำให้นางเอกคิดว่าเธอคงมาผิดที่เพราะมีคนเตรียมไว้เซอร์ไพรส์แฟน แต่แล้วพระเอกก็โผล่มาพร้อมดอกกุหลาบช่อโตท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ถูกจัดเตรียมไว้เป็นอย่างดี นั้นกงหลิวมาหาพระเอกในห้องทำงานก็ไม่เจอโทรหาก็ไม่ติด เพราะตอนนี้พระเอกกำลังขอโทษนางเอกอยู่ ขอโทษที่ช่วงนี้ผมละเลยความรู้สึกของคุณ เพราะการมาของน่านกงหลิวผมเลยมองคุณเป็นคนที่มากประสบการณ์ในการทำงานเหมือนเธอ ผมลืมไปว่าที่จริงคุณเป็นนักไลฟ์มาตลอด ไม่ได้ถนัดมีความสัมพันธ์ที่ทำงานมากนัก ผมไม่ควรตำหนิคุณ คุณต้องการเวลาในการเรียนรู้ ส่วนผมก็ควรให้เวลาคุณมากที่สุด แต่เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน ผมก็ละเลย ถึงแม้พวกเราจะได้เจอกันเพราะสัญญา แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านสกุลกูหรือที่บริษัท คุณก็ช่วยผมฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ขอโทษนะ คุณจะยกโทษให้ผมได้ไหม พร้อมยื่นดอกไม้ให้ นางเอกก็ทำเป็นลีลา แค่โคมไฟไม่กี่ดวงกับดอกไม้ช่อเดียว ก็คิดว่าฉันจะหายโกรธงั้นหรอ ฉันไม่เอา แล้วเธอก็เดินหนี พระเอกจับมือเธอไว้แล้วถามถ้าแบบนี้ล่ะ พระเอกดึงนางเอกมา ลูกโป่งพวกนี้มีไว้คุณตัด ถ้าคุณตัดมัน มันก็จะลอยออกไป ความไม่พอใจ ความโกรธ ความโมโหของคุณ ก็จะถูกพวกมันพาไปจนหมด แล้วพระเอกก็ยื่นกรรไกรให้ทำให้นางเอกยิ้มออกมา เธอค่อยๆตัดลูกโป่ง พระเอกถามคุณหายโกรธหรือยัง นางเอกตอบยัง ฉันยังโกรธอยู่ พระเอกเลยเข้ามากอดเธอไว้ ขอโทษนะผมผิดเอง นางเอกร้องไห้และทุบตีเขา พระเอกเลยจัดการจับเธอมากอดไว้ท่ามกลางเพื่อนและเลขาที่เฝ้าลุ้นอยู่ เลขาพยายามง้อเพื่อนจนเธอรู้สึกดีขึ้นอีกครั้ง ด้านนางเอกก็นั่งซบอกพระเอกเพราะเขาพาเธอมาดูซูเปอร์มูนในตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดทำเอานางเอกพูดคิดไม่ถึงว่าประธานบริษัทจะเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ผู้หญิง คุณดูมีประสบการณ์นะ หรือว่าคุณมีประสบการณ์เยอะ พระเอกพูดเลขาช่วยนะแล้วพระเอกก็ชวนนางเอกเขียนคำอธิษฐาน ถ้าคำอธิษฐานลอยไปใกล้ดวงจันทร์มันจะเป็นความจริง นางเอกแกล้งพูดฉันเขียนให้คนบางคนหายไปจากชีวิตดีกว่าทำเอาพระเอกหน้าบึงนางเอกยิ้มล้อเล่นน่ะพระเอกหมั่นเคี้ยวเข้าไปหยิกแก้มเธอ พวกเขามองตากันอย่างหวั่นไหวนางเอกเขียนคำอธิษฐานแล้วลูกโป่งก็แตกเธอตกใจรีบเข้าไปกอดพระเอกไว้แน่นแล้วพระเอกก็ค่อยๆมองหน้าเธอจนนางเอกเริ่มเขินจับแขนเขาเกร็งพระเอกก็จ้องหน้านางเอกและจะจูบเธอแต่กลับมีเสียงพลุดังขึ้นนางเอกหันไปดูพระเอกสัมผัสใบหน้าของเธอไม่ต้องสนใจหรอกสนใจนี่สิแล้วพระเอกก็จัดการจูบนางเอกท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 10 ถึง 12 ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวต่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ